โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เรากลับมาพบกันในสาระคละDIRT ใน อี พี ที่ หก นะครับ โอ้โห วันนี้เราก็อยู่กันที่พัทยาไบเลนพัทยาเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับว้าเอาใหม่ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เรากลับมาพบกันในสาระคละDIRT หลังจากเมื่อวานไปขี่รถ supermoto มานะครับซึ่งวันนี้นะครับมีอีกหนึ่งเรื่องครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องราวที่น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือในส่วนของการเตรียมตัวครับไม่ว่าจะเตรียมรถเตรียมคนแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการไปขี่รถท่องเที่ยวในป่าเนี่ยอะไรบ้างครับที่เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการตรวจเช็คหรือว่าการเตรียมพร้อมนะครับวันนี้นะครับเรามีคำตอบให้พี่เล่ guideline ให้ฟังว่ามีอะไรบ้างและเดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าว่ามีจุดไหนบ้างที่ต้องเตรียมตัวไปชมครับไปหาพี่เล่ดีกว่า พี่เล่ครับ
ครับ
เราจะไปขี่รถเข้าป่า รถคนอุปกรณ์อะไรบ้างที่ต้องเตรียมครับ
ก่อนขี่รถก็น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเครื่อง
ครับผม
น้ำหม้อน้ำ ต่อมาก็เป็นลมยาง ความตึงโซ่ สายเบรกสายคลัตช์ประมาณนี้ ก่อนขี่รถเนี่ยจริงๆอยากให้พักผ่อนให้เพียงพอก่อน ถ้าห้ามเนี่ยมันคงห้ามไม่ได้เรื่องของการดื่มนะ
ใช่
ก็คือมันผู้ชายวัยรุ่นอย่างเรามันก็ต้องมีบ้าง
ใช่อย่าไปดื่มก่อนขี่ครับ
อย่าไปดื่มอย่าไปดูดเยอะ
ไปขี่
เพราะฉะนั้นเวลาก่อนขี่เราก็ดูแลรักษาสุขภาพให้สมบูรณ์
เตรียม
อีกเรื่องก็คือเรื่อง protection ต่างๆ เครื่องแต่งกายนะครับ หมวกกันน็อก แว่นตา กาดอก บล็อกหลัง กาดเข่า รองเท้า สำคัญทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นผมเลยต้องซื้อไว้เยอะๆครับอันนี้ขาดกาดเข่าครับ
มีครบยังครับ ไอ้ของอะมีกันหมดแล้ว ไอ้ที่ขาดก็คือสี สีไม่ครบ อ่า รองเท้ามีเจ็ดสี ตอนนี้เรามีอยู่สองสีแล้วก็ขาดอีกห้าสี
อ่า ขาดอีกห้าสีเท่านั้นเองครับ
ก็ไปซื้อครบห้าสี หมวกกันน็อกมีสิบสองสี ตอนนี้มีสามสีแล้ว
ก็คือเป็น
อืมเป็น
นักขี่ที่ไม่เน้นลงแข่งเน้นลง YouTube ครับ
ลงนะอ๋อ โอเคครับ สุดยอด
ถัดมาก็เป็นอุปกรณ์เสริมอย่างเช่น
เป้น้ำ
อ่าครับ
ใช่ไหม เป้น้ำ กระเป๋า
เครื่องมือ
กระเป๋าเครื่องมือ กระเป๋าเครื่องมือเนี่ย ไปดูได้ในไลฟ์วิโป
ครับผม
นะครับ ว่ามีอะไร
ไอวิโปเขามีแนะนำนะครับว่าในกระเป๋าเครื่องมือเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโอเคครับพี่เล่ที่เหลือก็เตรียมซ่อมรถหลังจากกลับมา
อ่า อืม ประมาณนี้อะครับ ใช่ก็ before and after ก็เป็นเรื่องปกติครับ
ครับ
ขี่รถเสร็จก็ต้องดูแล
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่รถของผมแล้วนะฮะจะมาลองตรวจเช็คนะครับในส่วนของรถนะครับเตรียมพร้อมก่อนออกจะไปขับขี่รถเข้าป่านะครับตามที่พี่เล่บอกไว้นะครับอันดับแรกนะครับเราดูกันเรื่องของน้ำมันนะครับที่มีอยู่ในถังนะครับว่าเพียงพอหรือเปล่าในการออกไปขับขี่ต้องออกไปเติมไหมถัดมาครับนั่นก็คือการเช็คในส่วนของคลัตช์นะครับระยะคลัตช์ระยะ clearance นะครับว่าโอเคหรือยังซึ่ง ซี เอฟ สี่ห้าศูนย์ แอล นะครับเขาก็ให้ตัวตั้งคลัตช์มาแบบง่ายๆนะครับสามารถหมุนได้นะครับหาระยะ clearance นะครับให้ให้ชิดเกินไปเวลากำลงมาแล้วไม่ชิดนิ้วยังไม่กดไม่สุดหรือว่าห่างจนเกินไปใช้แล้วเมื่อยอีกนะฮะก็ตั้งให้มันพอดีกับการใช้งานของผู้ขับขี่นะครับในส่วนของเรื่องคลัตช์ถัดมานะครับนั่นก็คือในส่วนของเบรกนั่นเองนะครับเบรกหน้าก็ลองเช็คดูครับว่ากดแล้วน้ำหนักโอเคไหม ไม่หายไปไหนนะไม่ใช่ขี่ๆอยู่แล้วเบรกหายถัดมานะครับพี่เล่บอกไว้นั่นก็คือในส่วนของน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง ซี เอฟ สี่ห้าศูนย์ แอล ก็นี่นะครับเรามาเช็คดูว่าน้ำมันเครื่องเราแห้งหรือเปล่าแต่ความจริงแล้วเขาก็เช็คกันเป็นรายชั่วโมงอยู่แล้วนะครับก่อนขับขี่เราก็ลองเช็คหน่อยอาจจะไปรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็คือเต็มดีนะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะผ่านน้ำมันเครื่องไปแล้วนะครับนั่นก็คือหม้อน้ำส่วนของหม้อน้ำเนี่ยตรงกาดแข้งด้านล่างเนี่ยของ ซี เอฟ สี่ห้าศูนย์ เขาก็จะมีเว้าตรงนี้นะครับที่ผ่าไว้ให้ดูแล้วว่าระดับของน้ำในหม้อน้ำเป็นอย่างไรนะฮะในส่วนของน้ำในหม้อน้ำนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าสมมุติว่าตอนขี่ไปเนี่ยมันยังไม่แห้งหรอกแต่พอขี่ไปแล้วแล้วมันแห้งขึ้นมาเนี่ยในป่าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยถือว่าอันตรายมากๆนะครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับเรื่องของน้ำในหม้อน้ำนะครับถ้ามันขาดเนี่ยอาจจะทำให้เครื่องยนต์ heat ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับถัดมาโซ่ครับวิธีการตั้งโซ่ก็อย่างที่บอกครับสามนิ้วครับไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไปทั้งหมดนี้นะครับก็คือขั้นตอนในการเตรียมรถของท่านนะครับก่อนออกไปขับขี่นะครับตรงนี้ก็ใช้เวลาเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าให้ไปเกิดอุบัติเหตุอยู่ในป่าเลยดีกว่านะครับถ้าเราไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วรถมีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่สนุกเอานะครับตรงนี้ที่เหลือก็ลองไปเช็คดูครับไม่ว่าจะเป็นเบรกหลังนะครับเหยียบแป้นเบรกลองกดๆดูนะครับก่อนออกรถไปก็ลองเช็คสภาพรถนะครับเพื่อความปลอดภัยครับสูงสุดอันดับแรกของการขับขี่ออกกำลังกายแบบนี้ขี่ให้สนุกแล้วกลับมาให้ถึงบ้านเพราะว่าคนที่เรารักรออยู่นะครับในส่วนของร่างกายนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอุปกรณ์ที่ผมมีอยู่นั้นมีอะไรบ้างและใส่อะไรบ้างโอเคไปครับ ตอนนี้ก็คือการเตรียมในส่วนของคนนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องแรกที่พี่เล่พูดถึงนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับเตรียมให้พร้อมซึ่งผมนอนพักมาอย่างเพียงพอครับโอเคมาเริ่มกันที่อุปกรณ์ดีกว่าอุปกรณ์ในการขับขี่อันนี้ของส่วนตัวผมเลยแล้วกันนะครับที่ผมใช้สิ่งแรกนะครับที่ผมว่ามันเหมือนจะไม่สำคัญแต่สำคัญจริงๆสำหรับผมเลยนะครับนั่นก็คือพวกชุด inner นะครับกางเกงผ้ายืดนะครับที่จะใส่เข้าไปตรงนี้มันทำให้การเสียดสีนะครับกับชุดภายนอกไม่ว่าจะใส่รองเท้าหรือใส่ชุดหรือใส่เกราะเนี่ยมันทำให้ลดการเสียดสีน้อยลงเกิดอาการบาดเจ็บจากการสีและน่ารำคาญส่งผลกระทบจริงๆนะครับผมเคยไม่ใส่เนี่ยแล้วมันมีผลกระทบจากการใส่เกราะแล้วมันมาขูดกับในส่วนของเนื้อของเราเนี่ยมันกลายเป็นแผลเล็กๆเนี่ยมันทำให้เราขี่แล้วไม่สนุกครับอันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับอันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆใส่ไว้ข้างในนะครับต่อไปก็จะเป็นชุดนะครับชุดก็จะมีกางเกงกับเสื้อเจอร์ซี่นะครับบางตัวเขาก็จะมี protect ให้นะครับในส่วนของข้างขาต่างๆเข่านะครับส่วนสำหรับชุดนะครับเพื่อนๆก็ไปเลือกสีสันกันเอาเองนะครับซึ่งตัวผมเองนะครับชอบมากๆนะครับกับสีแบบแดงๆแบบนี้นะฮะก็เพราะว่าผมเน้นตรงนะครับไม่เน้นสุดนะครับฝีมือขี่เนี่ยอย่างกากอยู่แล้วฮะแต่ว่าความเท่ต้องมาก่อนครับหนึ่งถ่ายรูปต้องสวยนะครับถัดมานะครับก็ถุงมือครับเป็นถุงมือ enduro นะครับก็จะเบาหน่อยบางหน่อยนะฮะแล้วก็จะมี protect ให้นิดๆหน่อยๆนะครับในส่วนของการแบบว่าพอขี่รถนานๆเนี่ยพื้นตรงนี้เขาก็จะหนาหน่อยเพื่อให้มือเรามันไม่ด้านนะครับแล้วก็จะมีนู่นนะครับด้านหลังสุดนะครับก็จะเป็นการ์ดคอนะซึ่งการ์ดคอตัวนี้ผมน่าจะวันนี้ยังไม่ได้ใช้หรอกมันส่วนใหญ่มันจะใช้ขี่ในสนามมากกว่าแต่ความจริงมันเรื่องของความปลอดภัยล้วนๆเลยนะการ์ดคอเนี่ย protect ในส่วนของกล้ามเนื้อคอแต่พอเราไปขี่โล่งจริงๆเนี่ยบางทีมันต้องหันซ้ายหันขวาเยอะๆนะฮะที่สำคัญเลย ชุดการ์ด protect ด้านในนะครับผมชอบใส่ไว้ด้านในนะครับแล้วก็ใส่เสื้อเจอร์ซี่ทับกันนะครับถือเวลาอุบัติเหตุนะครับในส่วนของกระดูกซี่โครงหรือว่าหน้าอกกันกระแทกนะครับแล้วก็ดามในส่วนของกระดูกสันหลังนะครับควรต้องมีนะครับสำหรับผู้ขับขี่ที่เป็นมือใหม่แบบผมนะฮะยอมลงทุนสักนิดนึงนะครับเพื่อการขับขี่สนุกขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นรองเท้าบูทนั่นเองนะครับรองเท้าบูทพวกนี้นะครับเขาก็จะล็อกในส่วนของข้อเท้านะครับแล้วก็ protect ในส่วนของส่วนสำคัญสำคัญนะครับในขาของเราและสุดท้ายครับแต่ยังไม่ท้ายสุดนั่นคือหมวกกันน็อกนั่นเองไม่ว่าจะขี่ไปไหนนะครับหมวกกันน็อกนะครับหลายๆคนนะครับเสียชีวิตไปด้วยเหตุผลนี้แหละครับเพราะฉะนั้นนะครับหมวกกันน็อกสำคัญมากไม่ว่าจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ประเภทไหนนะครับเขามีหมวกน้อยคุณทุกประเภทนะครับใส่เข้าไปเลยครับมันจะช่วยให้คุณปลอดภัยแน่นอนนะครับหัวของเราสำคัญที่สุดครับโอเคต่อไปก็มาในส่วนของเรื่องอุปกรณ์เสริมนะครับใจความสำคัญสำคัญเลยนั่นคือสิ่งแรกที่ผมต้องเอาไปก็คือเป้น้ำนั่นเองดูดน้ำได้ครับไม่ใช่ใส่เอาเท่อย่างเดียวหรือเก็บของอย่างเดียวได้นะครับมันสามารถกินน้ำได้ระหว่างขับขี่อยู่นะครับเหนื่อยๆน้ำนี่สำคัญมากนะครับร่างกายขาดน้ำนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับส่วนถัดไปนะครับนั่นก็คือในส่วนของอุปกรณ์ service รถในยามฉุกเฉินนั่นเองนะครับการขับขี่นะผมแนะนำอีกอย่างนึงถ้าไปขี่รถอย่างนี้นะครับผมแนะนำให้ไปกับเพื่อนๆดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยอันตรายมากๆเพราะฉะนั้นมีเพื่อนไปด้วยอุ่นใจกว่าครับจะได้ช่วยกันนะฮะ อี พี นี้ก็ถือว่าน่าจะได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองว่าจะมาขี่รถแนวนี้นะครับขออนุญาตออกตัวก่อนเลยว่าตัวผมเนี่ยไม่ใช่เป็น professional อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เป็น user คนหนึ่งที่ใช้รถนะครับแต่ชื่นชอบในการขับขี่รูปแบบ enduro ขี่เพื่อหาความรู้นะครับเป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับมือใหม่นะครับไม่ต้องไปกลัวครับดูสิครับผมยังทำได้เลยเพื่อนๆก็ต้องทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นไปพร้อมกันนะครับรายการนี้จะพาคุณค่อยๆเรียนรู้นะครับเรื่องราวต่างๆ อี พี หน้านะครับบอกเลยว่าสนุกตื่นเต้นอย่างแน่นอนนะครับผมได้ท้าไฝว้กับอาจารย์ระดับแนวหน้าอย่างโค้ชพี่เล่นะครับโอ้โหท้าทายกันสุดๆงานนี้ใน อี พี หน้าครับติดตามชมครับว่าจะหมู่หรือจะจ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้หน่อยครับโอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ